สวัสดีเช้าอันสดใสครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ Arizona อยู่ เห็นทอมมี่บอก spoil ไว้นิดนึงว่าจะพาไปเดินเขา 6 ชั่วโมง สภาพ เดี๋ยวเรารอตอนทอมมี่อาบน้ำเสร็จแล้วออกเดินทางกันครับ เตรียมพร้อมเสร็จกันหมดทุกคนละ เดี๋ยวขึ้นรถแล้วเดินทางกันต่อ แต่ว่าก่อนไปขอเช็ครถก่อน 2-3 วันนี้ขับไป1,000 กว่ากิโลละต่อให้เป็นรถใหม่ก็ต้องดูนะเพื่อ โอเค ไปต่อได้ ตลกมากเมื่อกี้ วางกาแฟบนหลังคา กาแฟหาย อด ไม่ได้กินกาแฟเลย กำลังจะเดินทางทอมมี่บอกเดี๋ยวมาแวะซื้อของที่เซฟเวย์ก่อน ผลไม้น่ารับทานมาก กาแฟกระป๋อง ที่แรกว่าจะซื้อสตาร์บัคแต่ว่า แถวยาว
If you have your club card, please scan it now.
จ่าย เลย แล้วก็ชอบวางไว้ข้างบน แล้วเดี๋ยวก็ลืมอีก แล้วก็หล่นอีก กลับเข้ารถอีกแล้ว แล้วแว่นก็หล่น เดินทางกันต่อครับ ระหว่างทาง เหินตรงยาวอย่างเดียวเลย แต่ละคน ข้าวเช้า กับวิวอย่างนี้ สุด เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูทางเข้าอุทยานแล้ว แต่ว่ารถติดมาก รับแซบเลย ด้วยความที่เป็นพวกเรา ไปเที่ยวไหน ก็ไม่มีที่ไหนราบรื่นเลย มาตรงกับวันเสาร์ทุกคน ลืมคิดไปว่าต้องเผื่อเวลา วันเสาร์มันจะ busy คนจะมาเยอะกว่าปกติมันเป็นวันหยุด ตอนนี้รอคิวเข้าอุทยานอยู่ ผ่านมา 15 นาทีละ รถติดมาก ขยับทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยไปเงี้ย รอต่อไปครับ วันนี้ได้ไปแน่ๆแต่ไม่รู้ว่ากี่โมง
One eternity later.
โอเคทุกคนเราจอดรถแล้ว ตอนนี้เข้ามาถึงตรง Village มันสามารถเริ่มเดินจากตรงนี้ได้เลย เราจะไปไหนมั่ง
ไปMather Point ครับอยู่ตรงนี้แหละ
อ่าฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Visitor Center นะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็จะกลับมาที่รถแล้วก็ขับรถไปเริ่ม Trail Bright Angel Trail ตรงนั้น
ตอนนี้อาจจะดูเหมือนชิวๆถนนเรียบธรรมดา แต่อีกสักพักก็ไม่มีแล้วถนน มีสองทางให้ไป เราจะไปไหน
เราไป Mather Point
โอเค
ริมแค่ไปเดินดูแล้วก็กลับ
อันนี้คือชื่อเผ่าชนพื้นเมือง นาวาโฮซูนิ โฮปี้ เผ่าชนพื้นเมืองของอเมริกา หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักในนามว่าแบบอินเดียนแดง แต่ว่าความจริงมันไม่ใช่นะคำว่าอินเดียนแดงที่เขาเอามาใช้มันเป็นคำจากคนยุโรปที่มาที่อเมริกาครั้งแรก เขาวางแผนการเดินเรือที่จะไปหาซื้อพวกแบบเครื่องปรุง spice ต่างๆจากอินเดีย แต่เขามาขึ้นฝั่งที่อเมริกาเหนือ แต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่ามันมีทวีปอเมริกาเหนือในโลกใบนี้ แล้วเขามาเจอคนที่นี่เขาก็เลยคิดว่าคนที่นี่เป็นคนอินเดีย แล้วคน Native อเมริกาเขาจะชอบทาผิวด้วยดินด้วยลายสีแดง คนที่ก็เลยเรียกแบบเป็นอินเดียนแดง มันให้ดูวิว This is crazy บ้ามาก ดูดิสุดลูกหูลูกตาไปแบบ ข้างหลังก็ยังมีภูเขา มี trail ตรงนั้นอ่ะ มีทางให้คนเดินลงไปได้ด้วย แต่วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงตรงไหนมั่ง แต่แบบ บ้ามาก บ้ามาก นี่แหละ ชื่อตามความหมายของคำว่า Grand Canyon นะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่เราเดินมาจากตรงไอ้ Visitor Center จุดแนะนำนักท่องเที่ยว แค่ไม่ถึง 5 นาทีนะ แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วอะถ้าแบบใครที่แบบขาไม่ดีหรือไม่อยากเดินไกลอะแนะนำมาถึงถ่ายแค่รูปแค่ตรงนี้ก็คุ้มแล้วอะเข้ามาโหอย่างสวยดูดิ แบบบ้ามาก สวยมาก The Grand Canyon คนก็มาเยอะอยู่นะ เพราะว่าตรงนี้มันเข้าถึงได้ง่าย ข้างหลังแบบสวยมาก คนเริ่มมาเยอะละ เราจะลงไปดูตรงนู้นไหม
ไปดิ ก็ตรงนี้มันเป็น Mather Point ไง
เออ ตรงนี้เป็นจุดที่เข้าถึงง่ายสุด ว้า ดูฝั่งนี้ สวยมากเอาดูดิ เป็นชั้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 น เห็นไหมมีทางไง เดินลงไป เอาตรงสุดทางนั้นไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เหมือนแคมป์คนไปกางเต็นท์เหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่วิวสุดมาก กลับไปที่รถกัน ไปที่อื่นต่อ เพราะอุทยานมันใหญ่มาก 1 วันเที่ยวหมดไหม ไม่น่านะ
ไม่หมด จะไปหมดได้ไง มันมี South Rim West Rim น่าใช้2-3 วัน
ต้องถ้าอยากเที่ยวให้หมด park นะทุกคนต้องมาต้องมีเวลาเผื่อสัก 2-3 วันอะเที่ยวแบบไม่รีบ ถ้ามาวันเดียวไม่ทันแน่นอน เพราะว่าตรงข้ามของตรงแคนยอนตรงเนี้ย มันก็เป็นที่ที่สามารถไปเที่ยวได้ แต่ว่ามัน จะไม่สามารถขับรถไปจากฝั่งนี้ได้ มันต้องขับลงมาจากฝั่งเหนือ แต่ว่าอันเนี้ยเรามาจากฝั่งข้างล่างฝั่ง South ฝั่งฟีนิกซ์แล้วก็จะเที่ยวเก็บได้แค่เป็นบางส่วนๆไป แต่แค่นี้ก็สวยแล้ว จุดเริ่มต้นของเรา พร้อมไหม ผู้เริ่ม ผู้เรียม ผู้ ร่วมเดินทาง ไป เดินกัน อันนี้คือเรากำลังจะเดินลงไปข้างล่าง ตรงข้างล่างตรงนู้น สวยมาก อาจจะลองเดินดูว่ามันจะไปถึงไหน ถ้ามันจะค่ำมากก็เดี๋ยวกลับก่อน เพราะว่าต้องเดินทางไปอีก 4 ชั่วโมงเพื่อไปถึงที่พัก กำลังเดิน ลงไปข้างล่างของแกรนด์แคนยอน วิวข้างหลังดิ บ้ามาก This is crazy unreal มีป้าย คำแนะนำบอกระหว่างทางด้วย คนก็มาเดินเยอะอยู่นะ พูดถึงว่า มันไม่ได้ยากมากไง เพราะว่ามันเป็นถนนที่แบบเขาเตรียมไว้ให้คนมาเดินโดยเฉพาะอ่ะ อย่างตอนที่เราไป โยเซมิตี้อันนั้นมันจะต้องปีนหินขึ้นไป เพราะเราจะไปดูน้ำตก มันก็จะยากกว่านี้นิดนึง แต่นี้มันก็จะเดินไปตามทางที่เขาแบบ prep ไว้แล้ว ก็จะไม่ได้ยากมากนัก เดิน เมาท์มอยไปเรื่อยๆ อ้าว ทอมมี่หายไปไหนวะ เรามายืนรอทอมมี่ตรงนี้ ดูวิวดิ วิวบ้ามาก ทอมมี่อยู่ตรงนู้น กำลังเดินลงมา หลายคนอาจจะจินตนาการความลึกไม่ออก ถ้ามองลงไปก็คือแบบว่า หน้าผาเลยอะ เห็นมันมีทางเดินลงไปข้างล่างด้วยน่าจะเป็นตรงนั้นมีคนอยู่ น่าจะเป็นทางที่เราต้องเดินลงไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ถ้ามันลึกมากก็เดี๋ยวเปลี่ยนแผนนิดหน่อย เพราะว่าต้องไปดูตรงจุดชมวิวด้วย มีแพะด้วยเห็นปะ หรือตัวอะไรวะ เลียงผาป้าบ้านเราเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
นั่นแหละ วิวบ้ามาก ดูดิ เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลย Sorry <laughs> hello มีป้ายเตือนด้วย อ๋อ นี่คือถ้าเดินทั้งหมดใน1วัน เขาบอกว่าอย่าทำ เดี๋ยวมันจะฮากแตก ไปทอมมี่ไปต่อเร็ว ว้าว ดูพระลานหินตรงนี้ อย่างใหญ่ เวอร์มาก เห็นในรูปว่าสวยแล้วพอมาเห็นของจริงแบบสวยมากๆ มากๆ มากๆ นายมก 5 ตัว ธรรมชาตินี่มันน่ามหัศจรรย์ใจซะนี่กระไร เราลงมาจาก ตรงไหนวะ ข้างบนตรงนู้นอะ ก็เดินลงมา ไกลอยู่นิดนึง แต่ว่า วิวสวยมาก ถึงจุด stop ของเราแล้ว เราเดินแค่ถึงตรงนี้พอเรา เพราะเราไปสุดไม่ได้ อย่างที่บอก ไปที่พัก ค่อนข้างไกล จุดที่เราอยู่ตรงจุดเนี้ย จะถึงจุดที่เราเริ่มเดินลงมาจากข้างบน ความสูงเท่ากับหอไอเฟล แต่ถ้าเราลงไปอีก หอไอเฟลต่อกัน3อัน แต่มันลึกเกินไป เราน่าจะพอก่อน จะพักก่อนไหมหรือจะเดินกลับขึ้นไปเลย
กลับเลย ไม่เหนื่อยเลย
เออ ไป เราเดินกลับขึ้นไปเลย จะตาย ตอนลงสนุกใหญ่เลย ตอนขึ้นแค่นั้นแหละ ตุย นั่งพักทุกๆ 59 29 Yes. I finally made it. Yes. Home. ฝนก็ตก สู้ชีวิต ชีวิตสู้กลับ แล้วเราก็ ขึ้นมาจนถึงที่จอดรถแล้ว ใครจะมา Grand Canyon นะ ให้เตรียมเสื้อกันฝนมาด้วย เพราะว่าอยู่ๆฝนจะตกมันก็ตก ต้องเตรียมตัวให้พร้อม มีไว้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีนะ
ตอนนี้ยึดกล้อง แสงเริ่มมา เห็นสีหินชัดขึ้น เรามาข้างในของ
เรียบร้อยแล้วของเรา ก็คือแปะกลับหัว นี่ อุทยานแห่งชาติแห่งแรกเราได้มาแล้ว เราจะตามล่าต่อไป
ตอนนี้เราก็ เดินขึ้นไป มนุษย์นกทุกคน
จะเป็น ของเก่าของชนพื้นเมืองของที่นี่นะ เราไม่แน่ใจว่าเป็นเผ่าอะไรแต่เราต้องไปหาอ่านดูก่อน เพราะว่าฝั่งนี้ชนพื้นเมืองเยอะ
แต่กูชอบภาพอะไรแบบนี้ มีกี่ชั้นก็ไม่รู้ บนเพดานก็มี
อะไรนะ
บนเพดานไง
เราก็ถึงโรงแรมแล้วทุกคน หลังจากขับรถมา 4 ชั่วโมง แล้วก็เดินเขาอีก 2 ชั่วโมงครึ่ง ก็คือยมไม่ไหวแล้ววันนี้ ส่วนทอมมี่นั้น นั่งทำการบ้านว่าพรุ่งนี้จะไปนอนที่ไหนต่อ See you next adventure ครับ
ไปเลย คนเขาจะลงเร็ว
ดูดิ เป็นกำแพงหน้าผาหินอย่างสูง
มีแผลไป